ชมวิวเขาตะเกียบค่ะ ยามเช้าเนาะ แดดก็พอประมาณนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านแล้ว พามาชมอีกรอบนึงเนาะ ข้างบนเขาปูหญ้าเทียมนะคะ ทะเลยามเช้าเขาสวยอยู่นะคะ ที่นี่เขาเอ่อเขาจะมีพวกลิงเนาะ ลิงนี่น่าจะมาจากเขาตะเกียบนะคะ น่าจะมาจากทางนู้นเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าบางวันเนี่ยจะมาเยอะมาก แต่พี่อ้อยมาอยู่นี่สองวันเนาะ พี่อ้อยยังไม่เจอลิงสักตัวเลยนะคะ แต่น่าจะมีอยู่นะคะ เพราะว่าเขา ดูจากที่เขาทำรั้วนะคะ ทำรั้วสูงมาก ทำรั้วสูงมาก แต่จริงๆกันไม่ได้นะคะ ลิงเนี่ยอะไรก็เอาไม่อยู่เนาะ เพราะว่าเขาเก่งมากๆ เขาจะแบบขาเขาก็จะเหนียวเก่งปีนเก่งอะไรพวกนี้ ดูยอดมะพร้าวดีกว่า ข้างล่างมีคน ตรงนี้นะคะเป็นที่ ทานอาหารเช้านะคะ ก็เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะไปนั่งข้างล่างเนี่ย วันนี้พี่อ้อยขึ้นมาถ่ายอยู่ข้างบนเนาะ